ฉันมากราบหลวงพ่อบึงสามพัน ที่นี่มีงานสมโภชยิ่งใหญ่ ผู้คนมากมายจากเหนือใต้ไกลไกล ขอกุศลดลใจ ให้พบใครสักคน รำสมโภชนางรำตั้ง3,000ฉันเห็นเธอ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชน กับผมนายสุเทพเบียดีนะครับนายอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะสำหรับคำขวัญของอำเภอบึงสัมพันธ์ แล้วก็คือหลวงพ่อคู่บ้านบึงสัมพันธ์คู่เมือง ลือเรื่องบุญบั้งไฟยิ่งใหญ่งานแข่งเรือ งามเหลือทุ่งทานตะวันนะครับ สำหรับอำเภอบึงสัมพันธ์ก็มีประวัติศาสตร์ที่เป็นมาอย่างยาวนานนะครับ โดยในประวัติศาสตร์นั้นเนี่ย ที่เป็นที่เคารพสักการะนับถือ ของพี่น้องประชาชนอำเภอบึงสัมพันธ์ก็คือหลวงพ่อบึงสัมพันธ์นะฮะหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะซึ่ง ตามตำนานเล่าขานกันมาเชื่อว่าสร้างในสมัยขอมนะฮะก็สักประมาณพ.ศ. 1600 ก็คือประมาณ900 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งเชื่อกันว่าในสมัยโบราณเนี่ยก็มีการ ใช้พื้นที่ทางเรือล่องนะมาตามลำน้ำต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์เนี่ย เราค้นพบหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เมื่อประมาณสัก68 ปีที่ผ่านมานะฮะเนื่องจากว่าอาจจะมีการ มาทำการค้านะฮะแล้วก็เรือล่มพระพุทธรูปจมหายไปนะแล้วก็มีการค้นพบในลำน้ำบึงสัมพันธ์นะฮะในพื้นที่ของ ลำน้ำบึงสัมพันธ์ล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการค้นพบแล้วเนี่ย ทางพี่น้องประชาชนชาวบึงสัมพันธ์ที่เลื่อมใสศรัทธาก็ได้ อัญเชิญท่านไปประดิษฐานที่วัดคงสมโภชนะฮะอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จนถึงปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าอำเภอบึงสัมพันธ์เนี่ยเรามีพระพุทธรูปคู่บ้านที่สำคัญก็คือหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ เพราะนั้นในปี 2548 เนี่ยนายมโนชศรีแพ้วนายอำเภอบึงสัมพันธ์ในขณะนั้นท่านก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างหลวงพ่อบึงสัมพันธ์จำลองนะขึ้นมานะครับเพื่อให้ พี่น้องอำเภอบึงสัมพันธ์ได้เห็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาก็เลยสร้างองค์จำลองขึ้นแล้วก็ประดิษฐานไว้ที่วัดบึงสัมพันธ์ล่างแล้วก็มีการสร้างมณฑปประดิษฐานไว้ให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้สักการะบูชา แล้วต่อมาในปี 2564 นะฮะนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยเนี่ยอดีตนายอำเภอบึงสัมพันธ์ซึ่งท่านเป็นนายอำเภอเมืองปัจจุบันเนี้ยก็ ได้มีความคิดริเริ่มร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์เนี่ย จัดงานสมโภชหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นปีแรกในปี 2564 แล้วก็จัดต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นปีที่ 4 ของการจัดงานสมโภชและก็นมัสการหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ ซึ่งปีนี้ผมได้กำหนดจัดงานในวันที่ 15 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 เป็นระยะเวลา 9 วัน 9 คืนนะซึ่งในกิจกรรมในการจัดงานแต่ละคืนนั้นก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับมีทั้งเรื่องของการ นมัสการกราบไหว้หลวงพ่อบึงสัมพันธ์ ซึ่งจะ อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับซึ่งเป็นองค์จริงนะฮะแล้วก็มีองค์จำลองให้ สามารถปิดทอง ได้ทั้ง 4 ด้านนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการแสดงของ To be Number One ของการเดินแบบผ้าไทย การแสดงของกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงการแสดง ที่สื่อถึงการแสดงในเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์นะตลอดระยะเวลาทั้ง 9 วัน 9 คืนนะครับนอกจากนั้นในปีนี้ยังมีกิจกรรมเรื่องของการบึงสัมพันธ์พาโชคก็คือว่าเราจะมีการออกร้าน นะเพื่อหารายได้สมทบทุนให้กับกิ่งกาชาดอำเภอบึงสัมพันธ์ด้วย นอกจากนั้นในปีนี้จะเป็นปีพิเศษอีกอย่างนึงก็คือว่าเราได้ปรึกษาหารือกับทาง คณะสงฆ์และก็ส่วนราชการต่างๆแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะมีการสร้าง องค์หลวงพ่อบึงสัมพันธ์องค์ใหญ่นะประดิษฐานไว้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักกว้างประมาณสัก3 เมตรนะครับแล้วก็สูงประมาณ5 เมตรซึ่งจะเป็นองค์ใหญ่มีความโดดเด่นและสง่างามมากนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ในพื้นที่อำเภอบึงสัมพันธ์และอำเภอใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมาเนี่ย ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อบึงสัมพันธ์องค์ใหญ่ที่อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอด้วย ซึ่งเราจะมีพิธีเททองหล่อในปีนี้นะครับในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับว่า หากท่านสนใจจะร่วมสมทบทุนในการสร้างหลวงพ่อบึงสัมพันธ์เนี่ยมหากุศลครั้งใหญ่ครั้งนี้สามารถระดมทุนแล้วก็สมทบทุน ได้ที่ณที่ว่าการอำเภอนะฮะแล้วก็ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง หรือผ่านทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ทุกพื้นที่นะก็จะถือว่าเป็นการทำบุญ สร้างพระครั้งยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของพี่น้องอำเภอบึงสัมพันธ์นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานแล้วก็มาร่วมกันสร้างหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ ในปี 2568 ครับ
ไป แต่หาเธอไม่เจอ ขอพรหลวงพ่อ อธิษฐานในใจ ปีหน้าเจ มาใหม่ ขอเจอเธออีกที ขอพรหลวงพ่อ อธิษฐานในใจ ปีหน้าจะมาใหม่ ขอเจอเธอที่บึงสามพัน